ไทITEM วันนี้ขอนำเสนอ โคมไฟเสาสนามโซลาร์เซลล์ LUZINO รุ่น KH 1967 LUZINO โคมไฟเสาสนามโซลาร์เซลล์มีหลอด LED ในตัว เหมาะสำหรับติดตั้งในสนามหรือริมทางเดิน เพื่อเพิ่มความสว่างในตอนกลางคืนได้เป็นอย่างดี ประหยัดมากขึ้นด้วยระบบโซลาร์เซลล์รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ ชาร์จแบตตอนกลางวัน เพื่อใช้งานในยามค่ำคืน สามารถติดตั้งเองได้อย่างง่ายดาย ทั้งแบบปักดิน หรือจะเป็นแบบยึดน็อต ชาร์จทิ้งไว้ 6-8 ชั่วโมง สามารถใช้งานได้นาน 8-10 ชั่วโมง ระบบ Motion Sensor เปิดอัตโนมัติเมื่อพบความเคลื่อนไหวในระยะ 2-10 เมตร มีให้เลือกถึง 3 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่ 1 ความสว่าง 60 ลูเมน ให้แสงสว่างนานถึง 20 ชั่วโมง ฟังก์ชันที่ 2 ความสว่าง 60 ลูเมน และเมื่อระบบเซ็นเซอร์ทำงาน จะได้รับแสงสว่าง 240 ลูเมน หลังจาก 25 วินาที แสงไฟจะกลับไปสว่างที่ 60 ลูเมน ฟังก์ชันที่ 3 เมื่อระบบเซ็นเซอร์ทำงาน จะได้รับแสงสว่างที่ 600 ลูเมน หลังจากนั้น 25 วินาที ไฟจะดับทันที แผงโซลาร์เซลล์มาตรฐาน IP44 สามารถป้องกันน้ำได้ และป้องกันฝุ่นได้ดี เหมาะกับสภาพอากาศภายนอก วัสดุสแตนเลสเกรด 201 แข็งแรง ทนทาน และไม่เป็นสนิมง่าย โคมไฟเสาสนามโซลาร์เซลล์รุ่น KH 1967 สไตล์โมเดิร์น สวยงาม มีให้เลือกถึง 2 สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟเสาสนามโซลาร์เซลล์ Motion Sensor สีดำ ให้ความโดดเด่น เรียบง่าย และหรูหรา โคมไฟเสาสนามโซลาร์เซลล์ Motion Sensor สีสแตนเลส สวยงาม ให้บ้านหรือสวนของคุณดูดี มีระดับมากยิ่งขึ้น สอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.thaiwatsadu.com และ www.bnbhome.com ในคลิปหน้าไทITEM จะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆ ทางช่องไทวัสดุนะครับ